สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย10 โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันนะครับนี่ลาบขมๆใส่สไบนาง แจ่วขมๆ นี่ก็ต้มแซ่บขมๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลย หลายโพดพี่น้องบ่มีหม่องวางนี่ก็สไบนางจุ ก็มีส้มผักอีกพี่น้องส้มผักดอง กระเทียมป่า บ่มีหม่องวาง แจ่วขมๆอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปโลดนี่ ราดลงไปอีกมักขมก็ขม บ่ได้ ข้าวเหนียวเตรียมกองอายะ ครับก่อนจะกินก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้นำเลยนะพี่น้องเด้อผักสดอยู่ครับเตรียมทั้งหลังนะครับเนาะนี่ครับ โอ้ยจังไดเนาะ ลองเต้าเบิ่งนี่คือบาทเดียวนี่ครับ30 กีบ แจ่วขมๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ลองมึงจะบาทเดียว ฟังเสียงหง่ำด้วย ขม นะครับ บ่หลายใหญ่ห้างลุยเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แจ่วขมๆลาบ ใส่ลูกโดดไว้ ลาบเหนียวพี่น้องเอ้ย คำนี้คำตายเรียกตาสน หลายครับหลายเนี่ย น้องพี่น้อง ส่งผัก นี่ยอดส้มผักกัน หักพริกไว้ใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ม้วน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  ก้อยสไบนาง ส้มแซ่บน้อง ส้มสไบนางเนื้อติดมัน ไข่มัน กินข้าวแล้ว ได้ไหมครับร้านนี้โรงเรียนแบบเรียนไม่เสร็จ บอกหลายใจห่างพี่น้องเอ้ย เสียบอีหลีบังคับเขาไปงี้ซีรถ ใส่มือเลยพี่น้องก็แซ่บ แจ่วขมๆ ต้มแซ่บพี่น้อง มาเลยพี่น้องเลย หล่มซะแก้วก็ได้ คำเขามีซีรส สะใจบ่ ลงมาเมื่อพี่น้อง ปลาไม่เปิด ปลาเปียกๆ เมา อ่านพัดลม มาพี่น้องมา ออกเข้มๆ มันเหงือ ตามเนาะ ตุ้ยคำยังไงเหมือนกันนะ ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ แจ่วขมๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง ผักขึ้นไม่ได้ส้มผัก เผ็ด เหงื่อแตก เผ็ด พี่น้องเว้ย สด น้ำก็ขมทั้งขมทั้งฮ้อน นี่ต้ม จะกินคำหน่อย คำหน่อยบ่แซ่บ อ๋อ เขา ลวกสไบนาง คนตุเละตุเละเลย เข้าปากลมบ่ได้ไหม ส้มผักเป็นละพี่น้อง ส้มไปเลย กระเทียมนี่ เผ็ด คำไม่ใหญ่ เผ็ด ทั้ง ฮ้อนทั้งเผ็ด ต้มหมูขม กิน แซ่บกินนัวถึง คำเขาดีสิ <laughs> ให้ส้มผัก มันเป็นสายพันธุ์ที่งานอยู่พี่น้อง ทั้งเผ็ดน้ำตาแตกน้ำตาแตก ปลาที่ตัว จะได้แบบจับ ต้มเปื่อย ก้อยใส่สไบนางมันก็คักเป็นอย่างตัวพี่น้องเดี๋ยวกินไหม ลืมคม น้ำตาแตก เอาไว้ <laughs>